สำหรับค่างวดนะครับ ห้าพัน
ห้าพันพันต้นต้น
ห้าพันต้นๆเท่านั้นเองครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมจุ๊บสหมิตรออโต้คาร์นะครับ วันนี้มีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันครับ เป็น Honda Civic เอฟ ดี ปี สองพันหก คันนี้เป็นตัว E เกียร์ออโต้นะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นี่ถือว่าเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ ยิ่งตอนรถใหม่นี่ยอดขายถล่มทลายเลยนะครับ กับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูรอบคันกันครับ ด้านหน้านะครับผมคันนี้เปลี่ยนเป็นโลโก้เฮดแดงมา ขยับมาดูด้านข้างครับ ล้อเป็นล้อแม็ก ซี อี ยี่สิบแปด นะครับ ขอบ สิบเจ็ด โช้คคันนี้เปลี่ยนมาเรียบร้อยแล้ว เป็นโช้คสตัดปรับเกลียวของจูเนอร์นะครับ มีท่อมาให้ด้วยนะครับผมคันนี้ ทรงนี้น่าจะแบบถูกใจวัยรุ่นนะครับ เหมือนเดิมครับ ทางร้านเรามีรับประกันให้ครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีชนเบา ไม่มีพลิก ไม่มีคว่ำ ไม่ใช่รถจมน้ำ และไม่ใช่รถไฟไหม้อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราลองขยับมาดูภายในกันครับ เริ่มแรกเลยประตูเส้นเดิมนะครับ รู้ได้ไงนี่ เวลาจิกจะจิกได้จะนิ่มๆ จะไม่แข็งครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดเหมือนเดิมครับ ภายในนะครับ เป็นเบาะหนังสีครีม คอนโซลเป็นดำตัดครีมนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ กระจกสี่บานปรับไฟฟ้า สามารถพับกระจกมองข้างได้นะครับ ภายในถือว่าสะอาดมากๆเลยครับ เดี๋ยวเราลองขยับมาดูในส่วนของห้องเครื่องครับ สติ๊กเกอร์เดิมจากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ เครื่องเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ที่ถือว่าประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมพาไปลองครับ ไปลองนั่งเจ้า Civic คันนี้กันดูครับ ตอนนี้เราก็ได้ขับเจ้า Civic คันนี้ออกจากร้านมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าประทับใจมากๆนะครับสำหรับเจ้า Civic คันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอัตราเร่งอัตรากินน้ำมันนะครับทำได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ ตอนแรกเนี่ยผมก็สงสัยนะครับ ว่าทำไมณตอนเปิดตัว Civic โฉมนี้นะครับทำไมถึงขายได้แบบ เยอะมากๆ ยอดขายถล่มทลายเลย แต่พอได้มาลองขับ ก็รู้แล้วครับว่าทำไมถึงขายได้เยอะนะครับ ข้อดีของ Honda Civic ตัวนี้นะครับผมผมต้องบอกก่อนเลยว่าศูนย์บริการมีทั่วประเทศครับ เข้าศูนย์ได้ อะไรหาง่ายราคาไม่แพงนะครับผมอีกอย่างคือ ตัวรถไม่ค่อยมีปัญหานะครับสำหรับเจ้า Civic คันนี้ครับ รถคันนี้นะครับผมได้เปลี่ยนโช้คมาเป็น strut ปรับเกลียวนะครับ เป็นของจูเนอร์นะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ของผมที่ได้ลองขับ รถที่ใช้ strut ปรับเกลียวของจูเนอร์นะครับ พื้นฐานของตัว strut เนี่ยครับเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าจะทำให้รถเนี่ยแข็งขึ้นกว่าโช้คเดิมนะครับผม แต่ข้อดีของ strut ก็ยังมีนะครับ ข้อดีของ strut คือเราสามารถ ปรับสูงต่ำตามที่เราต้องการได้ครับผม แต่เจ้าคันนี้ผมบอกเลย ผมไม่ได้รู้สึกว่า มันแข็งขึ้น อะไรมากมายนะครับ แต่รู้สึกว่ารถ firm ขึ้นนะครับ แล้วก็ Civic เนี่ยผมมองว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหารถเก๋งราคาไม่เกิน สามแสน บาท ผมว่า Civic เนี่ย คุ้มครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าร้านกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเจ้า Civic คันนี้นะครับผมผมเปิดราคาไว้ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นนะครับสำหรับค่างวดนะครับ ห้าพัน ต้นๆเท่านั้นเองครับผม สำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้า Civic คันนี้นะครับ หรือรถคันอื่นๆนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สอง หนึ่ง สาม เก้า เก้า หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ก็ได้ครับ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดไว้ให้ครับ สำหรับทุกๆคนเลยนะครับผมที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook หรือ TikTok นะครับ อยากรบกวนนะครับ ทุกๆคนเลยครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ